วันนี้นะคะออฟขอเชิญชวนนะคะ มาเที่ยวร้านพันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มที่ชะอำเพชรบุรีค่ะ เป็นร้านของเพื่อนออฟเองนะคะเจ้าของร้านใจดีน่ารักนะคะ ไม่ว่าใครจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่มาแวะร้านพันสุขสิคะ ทุกคนก็จะมีความสุข แล้วก็จะหยุดอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวแน่นอนค่ะ อยากจะทานอะไรก็ได้ทาน อาหารก็อร่อยหม้อแกงทำร้อนๆนะคะทำวันต่อวันค่ะ มีหลากหลายรสชาติเลยนะคะ บ้าบิ่นก็นุ่มละมุนนะคะ เคี้ยวแล้วอร่อยมากนะคะ วุ้นกรอบก็มีค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ นี่เลยดูสิคะน่าซื้อใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะป๊อปคอร์นรสคาราเมล คอนเฟกรสคาราเมลค่ะ ยังไม่ถึงบ้านเลยจะหมดแล้ว ขนมชั้นก็มีหลากหลายรสชาติค่ะทำจากตาลโตนดแท้ๆเลยนะคะ เพื่อนไม่อยู่นะคะ ก็ยังฝากขนมไว้ที่ผู้จัดการร้านค่ะ ให้ออฟกับลูกๆได้ทานอร่อยกันนะคะ เม็ดขนุนมันม่วงค่ะ ชีสเค้กไส้สับปะรดค่ะ ยังไม่ถึงบ้านเลยหม้อแกงหมดไป 3 ถาดแล้วค่ะ ขอให้ร้านพันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มแล้วก็เพื่อนนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขายดีขายดีนะคะ